มีทางบ้านถามมาว่าเด็กที่มีพ่อแม่มีอาชีพทุจริตแต่มีโอกาสได้เรียนหนังสือดีๆมีชีวิตที่ดีมีของแพงๆใช้เขามีบุญหรือมีบาปครับบุญเจือบาปคุณโยมเหตุที่เกิมมดมาในครอบครัวที่ร่ํารวยเนี่ยเป็นพวกพบในอดีตได้เคยทําบุญทําทานเอาไว้ผลบุญผลทานนั้นเนี่ยส่งมาทาให้ชาตินี้เนี่ยรวยแต่ขณะเดียวกันก็ ไปทำในสิ่งที่ดึงคนไปสู่ทางที่เสื่อมสมมุตินะไปทําบุญที่วัดเสร็จแล้วก็ชวนเขาไปทาบุญด้วยกันเอาเสร็จงานปั๊บเน่ยไปเลี้ยงเหล้าไปกินเหล้ากันเราเคยเห็นนยะ้บางคนนะมีศรัทธานะไปช่วยงานวัดช่วยงานวัดเสร็จเป็นไงเอาไปพักเหนื่อยตั้งวงคงเหล้าอย่างนี้เนี่ยหรือเล่นการพน,นันอย่างนี้เป็นต้นนี่นะบอกคลายเครียดเปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้บุญมันเจือบาปผลบุญส่งรวยแต่ผลบาปส่งคือรอบๆอข้างมีแต่คนไม่ดีไม่ดีเนี่ย ซึ่งทำให้ตัวเองมีโอกาสจะถลําไปทางที่เสื่อมได้เยอะอันนี้เนี่ยก็ไม่คุ้มถ้าเราจะสร้างบุญสร้างบุญแบบบริสุทธิ์ดีกว่าคือทําบุญแล้วไม่เจือป่าเจริญพร